สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็เข้ามาทำงานที่บ้านลูกค้านะคะ ก็เป็นการเช็คพื้นที่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาทำงานกันนะคะ ว่าวิธีการทำงานของเราเป็นยังไงกันนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ ก็บริเวณนี้นะคะขึ้นมานะคะ ตามแผนที่ลูกค้าให้ไว้นะคะ ก็จะเป็นออฟฟิศสำนักงานนะคะ ก็จะมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ทำงานทีละห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะดูให้ท่าน ผู้ชมนะคะ ดูวิธีการทำงานของเรานะคะ ว่าการบริการตั้งแต่เริ่มรับงานจนถึงจบงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเชิญเข้ามาทางห้องนี้ก่อนเลยนะคะ ค่ะตามแปลนนะคะ ก็เป็นห้องนี้ห้องแรกนะคะ ที่เราจะเริ่มวัดกันนะคะ ก็วิธีการทำงานวัดของดิฉันนะคะ ก็โดยปกติค่ะวัดเองนะคะนะคะ นะคะ ก็ง่ายมากนะคะ ก็การจับตลับเมตรของดิฉันนะคะ ก็ไม่แพ้ใครนะคะ ก็เวลาไล่วัดนะคะ ก็ไล่วัดคนเดียวนะคะ ไล่วัดคนเดียวแล้วก็จบนะคะ จะกี่ห้องจะบ้านหลังใหญ่ขนาดไหนนะคะ ดิฉัน วัดเองนะคะ แล้วก็วัดด้วยความรวดเร็วด้วยค่ะ แล้วก็ไม่มีเพี้ยนไม่มีผิดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวขอเวลาทำงานนะคะ มันจะได้ไม่ช้านะคะ อันนี้คือเป็นไกด์ไลน์นะคะ เดี๋ยว ขอเวลาทำงานแป๊บนึงนะคะ ค่ะ วัดชั้นล่างเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ก็ ที่ลูกค้าส่งแปลนมานะคะ ก็จะมีจุดตรงริมด้านนอกด้านหลังนะคะ ก็เดี๋ยวขอวัดในห้องก่อนแล้วกันนะคะค่ะ ก็เวลาทำงานนะคะดิฉันจะไวมากนะคะ ก็เวลาจดนะคะ เราก็ต้องมีความไวในการทำงานนะคะ เราก็ต้องเช็คระดับนะคะ เพื่อให้เอ่อ เป็นการ นะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาจุดตรงนี้นะคะ ก็ดิฉันจะเป็นคนที่ทำงานเร็วนะคะ เร็วแล้วก็เป๊ะมากนะคะ ก็ วัดมานานแล้วนะคะ ก็ชินนะคะ เวลาไปที่หน้างานนะคะ ลูกค้าจะบอกว่าวัดเองเลยค่ะใช่ค่ะวัดเองค่ะ มันเรื่องง่ายๆมากเลยนะคะสำหรับการวัดสมัยนี้นะคะ ผู้หญิงก็ต้องทำได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะขึ้นมาชั้นสามแล้วนะคะ ก็นะคะก็จะเป็นออฟฟิศใหม่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะเจ้าของพื้นที่ให้เราเข้ามาทำงาน กันเองนะคะ เพราะว่าจะได้ปกป้องในเรื่องการสัมผัสหรือการใกล้ชิดด้วยนะคะ เราก็เลย ขึ้นมาวัดเองตามแปลนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาวัดห้องนี้ก่อนนะคะ การทำงานเรานะคะเราก็จะมีแปลนนะคะนะคะเราก็จะดูตามแปลนนะคะแล้วเราก็ไล่วัดนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ก็วิธีการวัดนะคะของดิฉันนะคะนะคะไม่ว่าจะกว้างยาวแค่ไหนนะคะ ดิฉันก็จะวัดได้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติถ้าวัดไปนะคะถ้าเกิดไม่มั่นใจนะคะดิฉันก็ จะทำการ รีเช็คอีกทีนะคะก็ความกว้างอันนี้ก็อยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบนะคะ หน้างานนี้มีหลุมฝ้าเราสามารถติดขึ้นไปบนหลุมฝ้าของหน้างานลูกค้าได้นะคะ ก็ความสูงนะคะอยู่ที่สามเมตรค่ะความกว้างสองเมตรเจ็ดสิบความสูงสามเมตรนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวนะคะเราไปวัดห้องอื่นต่อนะคะก็ไงเดี๋ยวขออนุญาตทำงานที่ชั้นนี้ก่อนนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะถึงชั้นสี่แล้วนะคะตอนนี้ขออนุญาตถอดแมสนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ ทีมงานกันเองนะคะไม่มีใครอยู่บนตึกนี้นะคะเพราะว่าดิฉันวัดมาตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงชั้นนี้นะคะดิฉันไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าบนนี้ค่ะร้อนมากเลยนะคะเนี่ยค่ะตอนนี้เสื้อเปียกหมดแล้วนะคะก็เนี่ยค่ะลักษณะหน้างานลูกค้าจะเป็นมุมแบบนี้นะคะการทำงานก็เดี๋ยวนะคะตามบริเวณนี้นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดิฉันจะวัดชุดนี้ให้ดูก่อนนะคะว่าวิธีการวัดนะคะวัด section ยังไงนะคะก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะดิฉันจะวัดเป็น section นะคะ ก็ ลูกค้านะคะก็เนี่ยค่ะ หนึ่งสามห้านะคะ หนึ่งสามสี่ค่ะ หนึ่งสามสี่ค่ะ หนึ่งสามห้าค่ะแล้วเวลาเราวัดนะคะเราก็ทำแปลนนะคะเพื่อที่เวลาเรากลับไปที่ทำใบเสนอราคานะคะเราจะมีความเข้าใจในเนื้องานนะคะก็จะวัดระดับความสูงเป็นช่วงๆนะคะ ก็วัดตรงนี้ก่อนนะคะ มุมนี้จะอยู่ที่สองห้าสี่ค่ะ สามสองหกค่ะ หลายคนแปลกใจนะคะพอดีดิฉันมีแอดมินอยู่อะค่ะเขาคอยจดอยู่ด้านหลังนะคะ มุมสูงไหมคะเห็นไหมคะการจัดตลับเมตรของดิฉันดิฉันก็วัดได้นะคะสามเก้าแปดค่ะ ถึงจะสูงแค่ไหนนะคะการเหวี่ยงตลับเมตรของดิฉันนะคะก็ไม่พลาดค่ะ สามสองแปดค่ะ สอง ห้าห้าค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวห้องอื่นๆนะคะดิฉันขอเวลาไปวัดหน่อยนะคะเพราะตอนนี้ร้อนมากนะคะทีมงานของดิฉันนะคะเสื้อเปียกเหงื่อท่วมตัวกันหมดแล้วนะคะก็ยังไงขอเวลานะคะไปทำงานนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปงานต่อนะคะเพราะว่าเมื่อกี้มีลูกค้าโทรมาค่ะก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะวันนี้ก็จะมารีวิวการทำงานให้ทุกคนเห็นนะคะว่าการทำงานของเราเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ